ครั้งหนึ่งในชีวิต สำหรับโรงพยาบาลปิยเวท ICU สนามสีแดงเนี่ยเราจะคงเอาไว้เตรียมพร้อมขอให้ความมั่นใจว่าเราจะอยู่ เป็นเพื่อนดูแลจนกระทั่ง โรคสงบจริงๆนะครับ
ภาพแห่งความทันสมัยและประสิทธิภาพสูงสุดภายในโรงพยาบาลปิยเวท ICU จัดสร้างขึ้นภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน บนพื้นที่กว่า 4 ไร่ใจกลางเมืองหลวง เทคโนโลยีทางการแพทย์รุ่นใหม่ล่าสุดถูกนำเข้ามาติดตั้ง ด้วยเงินทุนมหาศาล และแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวไทย ซึ่งปรารถนาจะสร้างปราการด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่ง เป็นหลักประกันให้ผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีแดง มีโอกาสรอดชีวิตมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
4 ไร่ตรงนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลปิยเวทเองเนี่ย ไม่มีชุมชนมาอยู่ติดใกล้ จึงเป็นชัยภูมิที่เหมาะมากที่จะทำโรงพยาบาลสีแดงที่นี่เราเรียกโรงพยาบาลสนามสีแดงหรือ ICU สนาม ระบบการจัดการระบบแพทย์ ระบบพยาบาล รับส่งต่อผู้ป่วย ระหว่างโรงพยาบาลสนามด้วยกัน โรงพยาบาลในเครือ และโรงพยาบาลนอกเครือ เป็นมาตรฐานเดียวกับทางโรงพยาบาลปิยเวทเลย โครงสร้างของเราเนี่ยเป็น ICU สนามที่คนไข้1คน1ห้องแยกจากกันเลย ไม่ต้องมากังวลว่าฉันเป็นเชื้อเดลต้าและไอ้คนนั้นเป็นเชื้ออัลฟาอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่าเป็นห้องแยกจากกันอันที่2ก็คือทุกห้องนั้นเป็นห้องแรงดันลบหมดเลย เชื้ออากาศจะถูกกรองผ่านเฮปป้าแล้วก็ออกไปข้างนอกตลอดเวลา จนแรงดันในห้องนั้นต่ำกว่าข้างนอกครับ ระบบแรงดันลบนะจะทำให้บุคลากรเนี่ยปลอดภัยขึ้นนะครับมวลอากาศจะวิ่งทางหนึ่งเข้าไปแล้วออกอีกทางหนึ่งจะไม่ผ่านเข้ามาที่ตัวบุคลากรทางการแพทย์
พลังแห่งความสามัคคีจากหลายภาคส่วน ร่วมกันสรรสร้างผลงานชิ้นเอก ให้โรงพยาบาลปิยเวทได้ต่อยอดภารกิจช่วยชาติ จาก hospitel สำหรับผู้ป่วยสีเขียว โรงพยาบาลสนามสำหรับกลุ่มสีเหลือง สู่ ICU สนามขนาดใหญ่ถึง 120 เตียง
ลมหายใจของคนไข้นั้นจะถูกดึงเข้าไป นะครับแล้วกรองออกไปข้างนอก อันนี้ก็เป็นเครื่องปรับอากาศมี CCTV พร้อมนะครับ หลายคนก็ช่วยเหลือทุกอย่าง เช่นการเชื่อมทางเข้าออก การขอเช่าหม้อแปลงไฟฟ้าเร่งด่วน ต้องขออนุญาตเคลื่อนย้ายแรงงานเข้ามาก่อสร้างทุกภาคส่วนไม่ว่าจะกทมเขตพื้นที่ทุกคนช่วยกันหมด แต่ตรงที่ยากเนี่ยก็คือว่าในยามวิกฤตนั้นน่ะมันเป็นความต้องการมันเป็นดีมานที่พร้อมๆกันบางอย่างมีเงินซื้อไม่ได้เตียงผู้ป่วยไฟฟ้าแบบนี้บอกต้องการทีละ120 เตียงโอ้โหเรื่องใหญ่เลยเครื่องมือแพทย์ทุกชนิดที่ใช้ใน ICU เนี่ยเป็นความต้องการที่สูงมากทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทย ก็รับทุกคนที่โชคร้ายไปติดโควิดตอนหนึ่งตอนใดไม่ทราบโดยเฉพาะคนไทยสปสช.ประกันสังคมก็ดีแล้วก็กรมบัญชีกลางก็ดีก็ใช้สิทธิ์ดูแลให้กับคนไข้ทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมโรงพยาบาลที่อยู่นอกปิยเวชถ้าติดขัดตอนหนึ่งตอนใดอยากจะส่งต่อมาที่ปิยเวชติดต่อมาได้ไม่มีข้อห้ามใดๆเลยเป็นเสมือนหนึ่งสร้างเพื่อรองรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการแก้ปัญหาโควิด -19 ตรงนี้ครับ
บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลปิยเวชพร้อมปฏิบัติการใน ICU สนามแห่งนี้ตลอด 24 ชั่วโมง ประสบการณ์ของผู้บริหาร สั่งการวางระบบบำบัดน้ำเสีย ถังออกซิเจนเหลวรวมความจุถึง 15,000 ลิตร ติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้ากรณีไฟดับฉุกเฉินโดยการไฟฟ้านครหลวง จัดโซนพิเศษสำหรับฟอกไตโดยเฉพาะจำนวน 24 เตียง รวมถึงช่วยดูแลทำคลอดให้แก่คุณแม่ ซึ่งป่วยติดเชื้อโควิด -19
ก็มีบางโรงพยาบาลอาจจะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กหรือขนาดกลางไม่พร้อมที่จะคลอดหรือผ่าตัดคลอดให้กับหญิงที่กำลังจะคลอดแล้วติดโควิดเราจะเตรียมห้องผ่าตัดที่จะรองรับ เราตั้งใจกันว่าเราอยากจะเป็นโรงพยาบาลสนามท้ายๆเลยที่จะปิดตัวลงเราก็ขอให้ความมั่นใจว่าเราจะอยู่เป็นเพื่อนดูแลจนกระทั่ง โรคสงบจริงๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตหลายคนก็ทุ่มเททุกคนก็ทุ่มเททุกภาคส่วนเห็นใจและเข้าใจซึ่งกันและกันทุกครั้งที่พวกเราเห็นคุณยายอายุ 80 กว่า ออกจาก ICU แล้วกลับบ้านได้โอ้เราดีใจมากคนที่ดีใจที่สุดก็คือลูกหลานเขาแต่พวกเราก็มีความสุขที่ได้เห็นความสำเร็จที่เราช่วยกันดูแล ความเหนื่อยยากของการก่อตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เราก็คาดหวังว่ามันจะทำประโยชน์และอุ่นใจในความพร้อมผู้มีอุปการะคุณทุกท่านปตท.อีกหลายๆภาคส่วนหลายๆหน่วยงานที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเราจะก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ